ครับ ผมขอพูดตามเสียงนะฮะ เพราะไม่รู้ว่าใครตั้งระบบอะไรนะฮะ ผมได้ยินเสียงเนี่ย เป็นอยู่ในน่านฟ้าครับ เสียงในน่านฟ้าเนี่ยนะฮะที่มีการพูดว่าเป็นถึงข้าราชบริพารระดับสูงกลับทำตัวประพฤติชั่วอะไรประมาณนี้นะฮะ คนพูดเสียงดังๆ เปรียบเสมือนการนอนฟังการหาคำนะ คือมันไม่ใช่นี่คือผมเป็นผู้ชายนะ ขนาดผมนี่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของผมเนี่ย มันมาบิ้วอารมณ์ครับ ใครบิ้วอารมณ์ปมทางเพศนะ แล้วก็เหมือนการออกสร้างมาเป็นตัวเป็นความระอาที่สุดในชาติไทยครับ ที่เมื่อใครรู้เรื่องพวกนี้มันจะระอาไปทั้งแผ่นดิน มันมีเยอะกว่านั้นครับ ส่วนจะเป็นคนพูดเสียงดังต่อพระมหากษัตริย์หรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะเอ่อว่ามันอะไรมันมันจะมีมันจะมีมากกว่านั้นฮะ แล้วที่การแบ่งการบริหารแต่ละเขต สร้างตัวเป็นจุดและหาเหยื่อทดลองกัน ดูแลการค้ายาเดินยาจำหน่ายยาค้ามนุษย์ส่องถ่ายการมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเอาไปขายให้ต่างชาติ มีตัวเครื่องเรียกหากันเวลามีเพศสัมพันธ์ การเข้าไปในกรุงเทพหากใครอยากจะมีเพศสัมพันธ์ ต้องคิดถึงตัวเครื่องแต่ละตัวเครื่อง การเรียกตัวเครื่องเข้ามามีเพศสัมพันธ์กันแล้วส่องถ่ายขายต่างชาตินะฮะใครเป็นคนออกแบบเครื่องนี้ ในงานหรืองานต่างๆสำคัญเนี่ยหรือพิธีสำคัญต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตัวเครื่องแบบเป็นผู้ดีเปรียบเสมือนคนที่เปิดเส้นทางผ่านพระราชินี ท่านใช้ในทางที่มันถูกถูกไหมฮะพอผมเข้าไปในแนวเขตถวายความปลอดภัยในหลวงเนี่ยหรือพระราชินี แต่ตอนนี้ผมจะตัดไปอยู่ทางพระเทพแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ เสร็จจากงานต่างๆเนี่ยสร้างตัวเครื่องเรียกในการมีเพศสัมพันธ์กัน แล้วส่องถ่ายการส่องถ่าย ปมอารมณ์การเรียกตัวเข้ามีเพศสัมพันธ์กันนะฮะมันจะมีเยอะกว่านั้นครับผมไม่อยากพูดในงานกับนอกงานนะฮะเปรียบเสมือนมือปืนจะยิงผมเนี่ยอยู่ด้านหน้าผมมือปืนเนี่ยจะยิงผม แต่คนเสียงดังเนี่ยบนอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นการซอกครับเหมือนการเปลี่ยนปมอารมณ์ มือปืนคนนั้นจะเอาปืนยิงผม ก็เลยเหมือนเปลี่ยนอารมณ์นะก็ยังขโมยของผมนะพอผมไม่ได้ยินผมพยายามที่จะดูอ๋อมือปืนยิงแต่มีการเออเหมือนบล็อกตัวอยู่ข้างบนน่านฟ้า แล้วคนก็เหมือนสงบสติอารมณ์ลงอะไรประมาณนี้นะฮะมันเป็นสิ่งที่ผมนั้นอยู่ในตัวผมมาตั้งแต่เกิดแต่น่าจะมีคนเอาไป หรือท่านประพฤติชั่วเอาไปหรือเปล่าเอาไปลงเป็นตัวเครื่องและเอาไปใช้งานตัวเอง แล้วหาว่าผมไม่ดีทั้งที่มันอยู่ในตัวผมมาตั้งแต่เกิดนะแต่มันหายไป มันมีหลากหลายระบบนั้นหายไปจากตัวผม และหาว่าผมไม่ดี ถูกไหมครับ ใครจะดูช่องทางไหนก็แล้วแต่เหมือนตัวเครื่องเรียกใช้งานกันในกรุงเทพมหานครใครอยากมีเพศสัมพันธ์ใครอยากอะไร ตั้งจิตปมอารมณ์เรียกตัวเครื่องการมีเพศสัมพันธ์ ส่วนในงานในพิธีเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นผู้ดี หลังออกจากตัวมาก็ขายตัว